มามามาบัดนี้
ไข่ต้มอยู่ในตู้เย็น
เออเสี่ยวให้อยู่ไข่ต้มนั่นน่ะแต่ว่าเลี้ยงเงินพักไว้สิถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปลงซ่อง
เรียบไป
<laughs> สิพากินตำกุ้งสด
เอาบักเรียเดี๋ยวบักรัดทิ้งไปก่อนเจ๊
ญาลิงกำลังอันฝานหมักฮุง กำลังฝานหมักฮุงอันนี้แล้วแต่ง อันอันอัน เฮ็ดน้ำมันไว้แล้วเนี่ย
เอาอันนั้นมาใส่ในสนอกกุ้งสดใส่น้ำสนอก
เอาหยัง ดิ อันนี้อันนี้กระปุกอันปูดองบักเคี้ยๆหน่อย ญาลิงแล้วตำตำกุ้งสดตำกุ้งสดมื้อนี่
เอาถาดกับกุ้งมา
ตำกุ้งสดจ้าตำกุ้งสดจ้า
เอากุ้งมาใส่บ่
หืม
กุ้งใส่บ่
กุ้งใส่เป็นบ่
อืม
เดี๋ยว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 
เอากุ้งมาใส่
โอเคได้ได้ถ่ายจะข้าว
มาเร็ว
ถ่ายจะข้าวจ้าถ่ายจะข้าวจ้า
มึงเอาปลาหมึกน้ำมันบ่
บัว กุ้งย่างอยู่ไหม
มามาสีซีมถาญาลิงเอากุ้งมาวานใส่ บุ้ยเอาหอด อืมเอาหอดถาดเก่ามาส่งใส่
เอามาส่งใส่กัน
แม่งมันอันนี้ถาดที่สองแล้วพี่น้องครกที่สองแล้ว
เพราะว่าถาดไม้อัน ถาดไม้นี่เฮ็ดบ่เผ็ดมันที่แรกถาดแรกมันเผ็ดก็เลยสอบลงจักหน่อยย่านบักลืมมันเผ็ดแห้ง
ตี ป้า ตัว คักเนี่ย คักแน่คักแน่โอ้ยตาสะอ่อน สีต่ำกุ้งสดพี่น้องเอ้ย เสียบจ้าเสียบจ้าตาน้ำ ตาน้ำกับสีสันกับ กินขาดสุดยอดแล้ว
ปลอดสารพิษป่ะเนี่ย
จ้ะ ขาดนี้มา
ไอ้ปูอยู่
กับปูกับไส้แล้วมึงน้ำตำหุ้งไส้บักกอกดูสีม่วงแหลกกะตัด มากินกับอัน ผักขาหยอดงามๆปาดทั่วปาดทั่วปาดทั่ว เอา ช่วยใส่กันบาทนี่
ส่งส่งส่ง
เออส่งใส่กันอันนี้ถาดที่สอง
มาบัดนี้มาช่วยน้ำกัน
เออบัดนี้มาซวยน้ำกันบาดนี้มาพี่น้องมา แซ่บคักหลายอันนี้ ถาดที่แรกกับบ่อิ่ม ต่อด้วยถาดที่สอง ผักขากะงาม นี่กุ้งกุ้งกะลายนี่อันนี้บ่ท่านในส่งใส่กุ้งบ่ท่านหวานใส่โคก
กุ้งก็หลาย
มามามาบัดนี้
กินอันนั้นบ่
โอ้ยแซ่บหลาย
ว่า สะระแหน่บ่ แล้วแต่ตามใจ
ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อแม่ย่าพาแซ่บเด้อจ้ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป อีกหลายๆคลิป
กันหมู่บ่กินก็บ่ไปเอา
ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ถ้าอมหรือไหม นี่บักเขือยังจะดี
บ่มี